นี่เลยค่ะทุกคนสบู่ที่มิ้นต้องการจะมาบอกต่อกับทุกคนแบบมิ้นใช้เป็นประจำจริงๆ ใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ใช้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะ จะเห็นได้ว่าผิวใสมากๆเลย เขาให้มาแบบอัดแน่นเต็มกล่องจริงค่ะทุกคน 1ก้อนเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของมะเขือเทศที่ช่วยในเรื่องผิวขาวใสนะ แล้วก็มีไส้กวาวเครือขาวมาให้ด้วยแน่นอนว่าช่วยในเรื่องของความเต่งตึงของผิว หลังใช้คือไม่แห้งเอียดนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นมาด้วยจะเห็นได้ว่าผิวของมิ้นเนี่ยขาวใสสุดๆ กับผิวหน้าเนี่ยก็คือแบบช่วยลดสิวไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้น พูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าขายของ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องลองซื้อมาใช้ดูนะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆ ฝากสบู่ของ HAPCEN ไว้ด้วยนะคะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวค่ะ